Hi Warrior This or That
ขายเก่งหรือขายสวย
ขายสวยดีกว่าค่ะ เพราะเป็นคนสวยค่ะ
ปีนี้มาแน่ไหมคะ
มาแน่ค่ะ ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ ถ้ามาเล่นๆ ก็นอนเกาอยู่บ้านค่ะ
พร้อมเพย์หรือจ่ายสด
สมัยนี้ก็ต้องพร้อมเพย์สิคะ โอนไวทันใจ ถ้าได้ใจโอนเลยค่ะ
เงินแค่ไม่ที่นอก everything ธนบัตรเท่า
เอาจริงหรือเน้นกระแส
เอาจริงทำอะไรทำจริง ไม่เน้นกระแสครับ
เก่งจริงหรือชอบบัฟ
ชอบบัฟเพราะว่าเก่งไม่จริง
จังหวะตกลมรัก
โอ้ย คุณมาทำแบบนี้ต่อหน้าทุกคนไม่ได้
ปักตะกร้าหรือปักตะไคร้
ปักตะกร้าค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าได้เงินค่ะ <laughs> วันนี้มาชิลๆรู้สึกว่าแบบ happy แล้วก็เห็น energy แบบ master แต่ละคนเรารู้สึกว่าพร้อมแล้วค่ะ
เอาอะไรไปสู้คะ
เราไม่จำเป็นต้องสู้เพราะเรามีของครบอยู่แล้ว มันไม่ต้องสู้เพราะเราชนะอยู่แล้วปะเพราะเราชนะอยู่แล้วปะ
CEO หรือ She Over
CEO ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะเป็นอยู่ครับ ธุรกิจทำแล้ว คอนเทนต์ทำแล้ว ไลฟ์สดได้เงินแล้ว ก็เหลือเป็น winner
เธอจะต้องชนะ
สงบนิ่งหรือวีน
สงบนิ่ง
ด่ากันไปก็ไปแค่นะคะ
เอาจริงๆ ภาพลักษณ์เราดูวีนแต่จริงๆ เราเป็นคนสงบนิ่งมาก เวลามีคนวีนเราแล้วเราสงบนิ่งเราจะดูฉลาดมากค่ะ
ในรายการนี้เราจะเป็นยังไงคะ
เราจะวีนค่ะ <laughs> เราจะไม่สงบนิ่งเพราะเราไม่ต้องการฉลาด แต่เราต้องการความถูกต้อง เราต้องการความชัยชนะ
Game over หรือ winner
Winner ครับ เพราะว่าผมอยากชนะจริงๆครับ แล้วก็อยากได้ตังค์ด้วยครับ ผมอยากเป็นคนดังมากๆ ฝีมือทำคอนเทนต์คุณภาพดีมาก เขาก็ตกใจ
ดีขึ้นมาทันทีขึ้นมา
ราคาดีหรือของฟรีคะ
ราคาดีแน่นอนค่ะ ทองเพชรขนาดนี้ จะไม่ชอบของฟรีค่ะ เพราะว่าเรารวย เพราะราคาดีเท่ากับของดี ของดีเท่ากับเหมาะกับคิตตี้ค่ะ
สมรภูมินี้ไม่มีพี่ ไม่มีน้อง ไม่มีเพื่อน
Social Warrior Season 2 ฝากติดตามด้วยนะครับ